สวัสดีค่ะ วันนี้ Sport Thailand ก็จะพามาดูเกม สอง คู่สุดท้ายในรอบ quarter-final นะคะ ระหว่างบราซิลกับฝรั่งเศส แล้วก็ตุรกีกับอเมริกา เรามาดูคู่แรกกันก่อนนะคะ ฝรั่งเศสเนี่ยทำบราซิลเหนื่อยเลย เพราะว่าลากดิวกันถึง สอง เซตเลยทีเดียว บราซิลเนี่ยชื่อชั้นเหนือกว่าอยู่แล้วนะ เพราะว่าอยู่อันดับ สอง ของโลก ในขณะที่ฝรั่งเศสอยู่อันดับที่ สิบสาม ของโลกนะคะ ซึ่งใครบอกว่าฝรั่งเศสชนะจีนได้เพราะว่าจีนเอาทีมเด็กลง แมตช์นี้ก็ต้องยอมรับเลยนะว่าไม่ใช่ เพราะสู้กับบราซิลตัวจริงได้อย่างสูสีมาก และดูอย่างจังหวะนี้นะที่เสิร์ฟมาดีเลยแล้วก็บิดหลอกมุมแบบขนาดผู้บรรยายยังต้องพูดว่า what an angle คือมุมนี้ตีได้ยังไงเนี่ย แล้วก็ยังมีจังหวะที่บล็อกกาบี้ได้อีกนะคะ แต่ว่าบราซิลก็คือบราซิลนะก็ยังมีอีกหลายคนอย่างเบิร์กแมนก็ยังทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำแล้วก็กาบี้ก็ไม่ได้ว่าจับได้ง่ายๆนะคะ และจังหวะเนี้ยที่กาบี้ทำแต้มลงไป ผู้บรรยายเขาก็มีพูดถึงการตีของกาบี้นะ เขาก็บอกว่าสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยเห็นกาบี้เล่นมาก่อนนะ ลองสังเกตการเหวี่ยงแขนของเธอดู ดูนะว่าแขนขวาของเธอทำอะไร มันจะไม่ยกขึ้นเหนือศีรษะก่อนที่เธอจะตีบอลนะ คือมันจะอยู่ต่ำก่อนแล้วค่อยยกขึ้นมา ซึ่งคุณจะไม่รู้เลยว่าเธอจะตีไปทางไหน คือเธอจะยกใน moment สุดท้ายนะ ปกติแล้วเนี่ยผู้เล่นส่วนใหญ่จะมีลักษณะท่าเหมือนทำท่าจะยิงธนูนะ ที่จะทำให้เห็นว่าแขนมันง้างแล้วพุ่งมาข้างหน้า แต่กาบี้น่ะเหมือนเธอซ่อนแขนขวาเอาไว้แล้วก็สะบัดทีเดียวเลยตอนจบ อืม นี่ก็เรียกว่าเป็นเทคนิคหนึ่งในการตีนะคะ ที่อาจจะช่วยให้พัฒนาการเล่นได้นะเผื่อใครเอาไปทำตาม และในช่วงท้ายบราซิลนำอยู่ ยี่สิบต่อ สิบเก้า แต่ว่าฝรั่งเศสก็ตามมาทันที่ ยี่สิบต่อ ยี่สิบ นะคะ และในจังหวะนี้ฝรั่งเศสก็ถูกบล็อกได้นะคะทำให้บราซิลเนี่ยขึ้นแท่นไปก่อนที่ ยี่สิบสี่ต่อ ยี่สิบสาม คะแนนนะ และในจังหวะนี้ฝรั่งเศสก็ยังไม่ยอมตีโต้กลับมาอีกทำให้เสมอกันที่ ยี่สิบสี่ต่อ ยี่สิบสี่ ต้องดิวส์กันนะคะ และในลูกถัดมาจังหวะนี้บราซิลก็เล่นลูกสูตรนะคะอืมนึกว่าทีมชาติไทยนะเนี่ย แล้วก็ได้คะแนนไปทำให้ขึ้นนำไปอีกนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นจูเลียเบิร์กแมนตีนะลูกนี้ แต่ว่าไม่ตาย สุดท้ายฝรั่งเศสตายตกมาตายด้วยตัวเองนะ เพราะว่าไปโดนเน็ตซะได้ทำให้บราซิลชนะไปก่อนในเซตแรกนะคะ ด้วยคะแนน ยี่สิบเจ็ดต่อ ยี่สิบห้า คะแนนหลังจาก deuce กันเนาะ และในเซตที่สองเนี่ยฝรั่งเศสก็ยังทำได้ดีนะ ลูกนี้ก็เสิร์ฟอย่างแรงเลย แล้วก็บราซิลรับหลุดไปนะ และลูกถัดมาเสิร์ฟอีกคราวนี้เปลี่ยนเป็นเสิร์ฟสั้นนะโอ้เขามีการเสิร์ฟหลอกสลับไปมานะ กาบี้ก็ยังตีไม่ตายนะ แล้วฝรั่งเศสโต้กลับมาโชคดีเป็นคะแนนได้อีกนะคะ และในจังหวะถัดมาก็ยังเสิร์ฟอีกแบบหนึ่งเป็นเสิร์ฟสูงอีกคราวนี้จูเลียเบิร์กแมนรับหลุดออกไปนะโห เกมเสิร์ฟของฝรั่งเศสเรียกว่าปั่นป่วนบราซิลเลยทีเดียวนะคะ จังหวะนี้ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าการเสิร์ฟลอยๆ ลึกๆแบบนี้ทำให้บราซิลต้องคิดหนักนะว่าจะเล่นยังไงและลูกนี้เบิร์กแมนก็ตัดสินใจไม่เด็ดขาดนะว่าจะปล่อยบอลดีหรือไม่นะทำให้สุดท้ายก็รับบอลไม่เข้าจุดแล้วก็กลายเป็นเสียคะแนนไปนะคะ และในลูกถัดมาบราซิลก็ตีแล้วก็หลุดออกไปเองอีกนะคะทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยขึ้นนำบราซิลไปที่ สิบเจ็ดต่อ สิบสี่ คะแนนเลยนะ แต่ว่าบราซิลเป็นทีมที่ไม่ยอมง่ายๆอยู่แล้วนะ ชอบตีตื้นภายหลังก็มาบล็อกได้ แล้วก็ในจังหวะถัดมาก็ทำแต้มได้อีกนะ จนมาเสมอกันอีกที่ ยี่สิบต่อ ยี่สิบ นะคะ และในจังหวะนี้ก็เป็นจูเลียเบิร์กแมนอีกแล้ว แล้วก็มุมตีนี่สุดๆไปเลย และในจังหวะถัดมาฝรั่งเศสก็ยังไม่ยอมนะ ตามมาเสมออีกที่ ยี่สิบสี่ต่อ ยี่สิบสี่ ในเซตที่สองนะ deuce กันอีกแล้ว และในจังหวะนี้นะฝรั่งเศสขึ้นนำบราซิลไปก่อนนะที่ ยี่สิบเจ็ดต่อ ยี่สิบหก ถ้าได้ก็คือปิดเซต แล้วจังหวะนี้นะบราซิลเหมือนตีหลุดออกไปเอง ฝรั่งเศสฉลองกันแหละ แต่บราซิลไม่ยอมนะคะ challenge แล้วก็ปรากฏว่ามันโดนมือฝรั่งเศสจริงๆนะโหฝรั่งเศสคิดว่าจะลอดสายตา challenge ไปได้นะ มีการแกล้งดีใจกันด้วย แล้วก็กลับมาเสมอกันใหม่ และจังหวะนี้นะคะฝรั่งเศสตีไปแล้วเด้งหน้าตัวเองแต่ว่าได้แต้มนะคะลูกนี้เรียกว่าลูกมหัศจรรย์เลยนะ คือฝรั่งเศสยังงงว่าได้แต้มหรือเปล่า แต่ว่าเพื่อนมาบอกว่าได้แต้มนะได้แต้ม และในจังหวะนี้กลับกลายเป็นว่าฝรั่งเศสตีหลุดไปเองนะ ส่งผลให้บราซิลขึ้นนำและในจังหวะนี้ก็เป็นกาบี้นั่นเองนะคะที่ปิดเซตที่สองไปให้บราซิลได้ด้วยการ deuce ถึง สามสิบสามต่อ สามสิบเอ็ด คะแนนนะคะโหก็น่าเสียดายแทนฝรั่งเศสนะ และในเซตที่สามนะคะ กลายเป็นว่าพอปิดไม่ได้ทั้งสองเซตฝรั่งเศสก็เริ่มแผ่วปลายนะคะ ในเซตนี้ก็โดนบราซิลทุบเอาทุบเอานะ แล้วก็สุดท้ายกลายเป็นว่าบราซิลก็ปิดเซตที่สามไปได้อีกนะคะ ด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ต่อ สิบเก้า คะแนนชนะไป สามต่อ ศูนย์ เซตเลย หลังเกมก็เรียกว่าเจ้ามาสคอตไทยเนี่ยป่วนมาก ป่วนทั้งตอนถ่ายรูปแล้วก็ไปเต้นกับเขาอย่างเมามันเลย คือซนจริงๆนะมาสคอตเรา แล้วก็จูเลียเบิร์กแมนนะคะ ให้สัมภาษณ์เจ้ามาสคอตก็ยังมาวนเวียนสร้างสีสันได้อีกนะคะ บอกว่าฉันขอมีส่วนร่วมด้วยอ่ะจูเลียเขาก็พูดว่าอย่างแรกเลยเขาต้องแสดงความยินดีกับทีมชาติฝรั่งเศสนะ เพราะว่าพวกเขาเล่นได้ยอดเยี่ยมมาก คือใช้เวลาไม่นานเลยกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งขนาดนี้นะ สู้ไม่ถอยทุกแต้ม แล้วก็เห็นได้ชัดว่าพวกเธอเล่นได้อย่างมีความสุขนะ แต่ฉันเองก็ดีใจมากนะ ที่ในที่สุดบราซิลก็ชนะ และเราก็สมควรได้รับชัยชนะนี้ เพราะว่าพวกเราก็สู้กันทุกลูกจริงๆเหมือนกัน และเมื่อเทียบกับช่วงเริ่มต้นใน วี เอ็น แอล พวกเราก็พัฒนากันขึ้นเยอะมาก และมันก็เป็นสิ่งที่สุดยอดมากจริงๆ ที่ได้เห็นว่า เรามาไกลแค่ไหน แต่ว่าเรายังไปไกลได้อีกนะ ฉันภูมิใจในทีมของพวกเรามากๆ ในขณะที่บรรยากาศชื่นมื่นฝั่งบราซิลนะ ตัดไปฝั่งฝรั่งเศสบ้างก็แบบโหร้องไห้กัน แต่ว่าความน่ารักของมาสคอตเรานะคะ ดูเจ้าตัวเหลืองนะเดินมาฝั่งฝรั่งเศสนะ แล้วก็มาทำอะไรมากอดนะโห จากที่ฝรั่งเศสร้องไห้กันอะยิ้มได้เลยคิดดูแล้วกันทำได้ยังไงนะ เรียกว่าสิ่งนี้มันโชว์ให้เห็น character ของคนไทยมากเลยนะ ความเห็นอกเห็นใจต่อทุกคนนะคะ แล้วเขาก็มีสัมภาษณ์ทีมชาติฝรั่งเศสเหมือนกัน อันนี้อยากเล่าให้ฟังเนอะ เพราะว่าคำถามเขาดีนะ แล้วเขาเปลี่ยนมุมมองของคนที่กำลังเศร้าอ่ะให้กลับมาได้เลย แต่ในจังหวะแรกเขาก็พูดว่าเขาไม่แน่ใจว่าควรจะแสดงความยินดีกับคุณในการเล่นวอลเลย์บอลที่ยอดเยี่ยมมาก ตลอดซัมเมอร์ที่ผ่านมานี้นะ ซัมเมอร์ของฝรั่งนะคะ แต่ว่าเป็นหน้าฝนของไทย ซึ่งเขาก็บอกว่าหรือควรจะแสดงความเสียใจนะกับความพ่ายแพ้อันเจ็บปวดมากกว่ากันนะเขาก็ถามว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างนะหลังเกม ทางฝรั่งเศสเขาก็พูดว่าเขาก็รู้นะว่าเกมนี้มันยากจริงๆ ที่จะต้องยอมรับความพ่ายแพ้ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยตั้งตารอคอยแล้วก็หวังกับผลงานที่เราทำได้ในทัวร์นาเมนต์นี้นะ ซึ่งตอนนี้เขาก็รู้สึกแย่มากๆ แต่ก็คิดว่าพวกเขาก็ยังสามารถภูมิใจได้นะในสิ่งที่ทำสำเร็จในชิงแชมป์โลกครั้งนี้นะ ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดต่อนะ เขาก็พูดว่าตอนที่คุณเริ่มต้นเส้นทางเนี้ยตั้งแต่ยังอยู่ใน Challenger ครับ ถ้าผมบอกคุณว่าวันหนึ่งคุณจะเสียใจหนักมาก เพราะว่าแพ้บราซิลในรอบก่อนรองชนะเลิศในศึกชิงแชมป์โลก คุณจะเชื่อผมไหม ซึ่งทางเอ็มจเขาก็ฟังนะ แล้วเขาก็เหมือนคิดตามและยิ้มออกมานะ คือมันพอเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนเลยอะ เขาก็พูดว่าเขาคงไม่เชื่อสิ่งที่คุณพูดในวันนั้นหรอกนะว่าพวกเขาจะมาได้ไกลแล้วก็มาแพ้ในรอบ แปด ทีมต่อบราซิลแบบเนี้ย แต่พอวันเนี้ยทีมเรามาได้ไกลขนาดเนี้ย ฉันก็รู้สึกว่ามันมีความสุขมากกับสิ่งที่เราทำได้ แล้วก็อยู่ในจุดที่เราอยู่ตอนนี้นะก็เรียกว่ายกเครดิตให้กับคนถามเลยนะ คำถามเนี้ยมันทำให้ชีวิตเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ได้เลย อืมอ่ะแล้วเราก็มาต่อกันที่อีกสองทีมดีกว่า คือการแข่งขันระหว่างทีมชาติอเมริกาแล้วก็ทีมชาติตุรกีนะคะ ซึ่งทีมชาติอเมริกาก็อยู่อันดับเจ็ดของโลกนะคะ ในขณะที่ตุรกีอยู่อันดับสี่ของโลกก็ไม่ห่างกันมากนะ แต่ทัวร์นาเมนต์เนี่ยอเมริกาขนผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยมาเต็มพิกัดเลย ในขณะที่ตุรกีก็เป็นแชมป์ยุโรปปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็ในทัวร์นาเมนต์เนี้ยยังไม่เสียเซตให้ใครเลยนะคะ เปิดมาในเซตที่หนึ่งเนี่ยก็เรียกว่าตุรกีมาทุก skill นะคะ ทั้งการตบเล่นทางรวมไปถึงการเสิร์ฟนี่ที่เรียกว่าเป็นอาวุธสำคัญเลยทำให้อเมริการับบอลแรกไม่ดีนะคะ แล้วก็ตุรกีก็โต้กลับด้วยบอลเร็วเป็นผล แล้วก็ลูกเสิร์ฟจากวากัสนี่เรียกว่า แรงขนาดไหนก็ดูหน้ากองเชียร์เลยแล้วกัน และสิ่งที่ตุรกีเหนือกว่ามากๆในเกมนี้ก็คือเกมบล็อกนะคะ ลูกนี้ก็เออเดมบล็อกได้ แล้วในจังหวะถัดมาก็เธอบล็อกได้อีกนะคะ และในลูกปิดเซตนี้ก็ตีเด้งบล็อกแล้วก็เป็นคะแนนไป คือทุกคนทุก skill ของตุรกีนี่มาหมดนะคะ เซตแรกตุรกีก็ปิดเซตไปได้ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ นะ เรียกว่าคะแนนขาดลอยเลยทีเดียว ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าดูสถิตินั่นสิ ไม่ใช่เฉพาะคนที่เป็นตัวบล็อกอย่างฉันนะ คือผู้บรรยายก็เป็นตัว middle blocker นะ เขาบอกว่าใครๆก็คงเห็นแล้วก็สะดุดตาเหมือนกันนะว่าบล็อกของตุรกีเนี่ยบล็อกได้แปดครั้งในขณะที่อเมริกาบล็อกได้แค่สองครั้งเท่านั้นเอง ซึ่ง ห้า ครั้งจาก แปด ครั้งนั่นน่ะ เป็นเอดาเออเดมนะ กัปตันทีมชาติตุรกีนั่นเอง เซตเดียวบล็อกไป ห้า ครั้งเลย ผู้บรรยายเขาพูดต่อว่าตุรกีเล่นได้อย่างแม่นยำมาก ในการหยุดหรือชะลอผู้เล่นทุกคนของสหรัฐอเมริกาเลย ไม่ว่าจะหัวเสาซ้ายหัวเสาขวาหรือว่าบอลเร็วแม้แต่บอลสามเมตรนะคะ พวกเขาอยู่ถูกที่ถูกเวลาตลอดเลย แล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่บอลพุ่งมา พวกเขาก็บล็อกได้เสมอเลย และในเซตที่สองเนี่ยอเมริกาก็เล่นได้ดีขึ้นนะมีจังหวะบอลเร็วบ้างนะคะ แต่ว่าตุรกีก็ไม่ยอมนะเล่นบอลเร็วใช่ไหมฉันเล่นบ้างอืมเอาคืนคุณทีผมทีนะ อเมริกาก็เล่นบอลจากสามเมตรแล้วก็โดนบล็อกนะคะในจังหวะนี้ แต่ว่าเซตนี้มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะ เพราะว่าอเมริกาก็บล็อกคืนไปอีกนะโอ้โหเซตนี้เรียกว่าสูสีกันมาก จนคะแนนเนี่ยมันมาเสมอกันแบบครึ่งทาง สิบสามต่อสิบสาม คะแนนเลยนะ หลังจากนั้นเกมรับอเมริกาก็ยกระดับขึ้นนะบล็อกได้ทั้งคาราเคิร์ตแล้วก็ย้ายมาก็บล็อกวากัสได้อีกนะคะ จนทำให้เซตเนี้ยอเมริกาได้ขึ้น set point ไปก่อนนะคะ แล้วก็มาปิดเซตได้จาก สาม เมตรนี่เองทำให้อเมริกาปิดเซตไปได้ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม คะแนน คว้าเซตจากตุรกีได้เป็นทีมแรกของทัวร์นาเมนต์นี้เลย แล้วก็มาในเซตที่สามนะคะ เซตนี้เรียกว่าอยู่ๆคาราเคิร์ตก็มานะคะ แล้วก็ตีเด้งบล็อกก็ยังได้อีกนะคะ แล้วยังไงยังไม่พอนะนางก็ยังบล็อกได้อีก อยู่ๆนางก็กลายเป็นคนเปลี่ยนเกมเลยทีเดียวนะคะ ในเซตนี้ แล้วก็ไม่ใช่แค่วากัสจังหวะนี้ตุรกีก็บล็อกได้แล้วจากกูเนสอีกนะคะ แล้วกลายเป็นว่าเซตนี้คืออเมริกาไปไม่เป็นอีกแล้วนะ อารมณ์เหมือนเดจาวูเหมือนเซตแรกเลย แพ้ไปแบบขาดลอยอีกครั้งนะ ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ คะแนน อยู่ๆมันก็พลิกผันไปมานะคะ และพอในเซตที่สี่ก็ต้องยกให้คนเดิมนะคะ คาราเคิร์ตตบยังไงก็ได้แต้มแต่เซตเนี้ยอเมริกาก็คือไม่ยอมง่ายๆนะ เพราะว่าแพ้คือตกรอบนางก็ค่อยๆตามมานะคะ และอเมริกาเนี่ยก็มาทันที่ สิบแปดต่อสิบแปด คะแนนนะ แต่ด้วยความที่ตุรกีเนี่ยมีผู้เล่นแบบหลากหลายนะคะเคิร์ตตีไม่ได้ก็ส่งให้วากัสนะคะ และในจังหวะนี้ที่ตุรกียกสามเมตรไปให้วากัสแล้วก็ ตีปิดเซตที่ สี่ ไปได้นะคะ ด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม คะแนนทำให้ตุรกีทะลุรอบตัดเชือกไปได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของชาติเลยนะคะ แล้วก็เป็นคาราเคิร์ตนะคะที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดในเกมวันนี้กดไป ยี่สิบสาม แต้ม ในขณะที่วากัสทำไป ยี่สิบเอ็ด แต้มนะคะ อืม นี่ก็เป็นการแปลคำบรรยายส่วนหนึ่งของเกมในวันนี้นะคะ แมตช์หน้าก็จะแข่งกันวันเสาร์ที่ หก นี้ก็จะเป็นตุรกีพบกับญี่ปุ่น แล้วก็อิตาลีพบกับบราซิลนะคะอืมมันทั้งสองคู่แน่ๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกัน วันนี้ Sport Thailand ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้นิดนึง ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ